ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนายาง ท่านผู้ปกครอง ที่รักยิ่งทุกท่านและสุดท้ายก็หนูๆที่น่ารัก ทุกคนในวันนี้ นะ คณะกรรมการ เข้าไปประชุมแล้วก็หนักใจ หนักใจอะไรหนักใจไม่รู้ว่าจะแนะนำอะไร พวกเราทำดีไปหมดนะครับในภาพรวมปรบมือให้ตัวเราเองหน่อยครับ เออวันนี้มาเจอหลายอย่างมันเป็นตัวจริงเสียงจริงหมดนะ ตั้งแต่ การงานการเกษตรเนี่ย เจอต้นไม้จริงๆ <laughs> ของจริงให้เห็นนะเป็นเชิงน่าน่าชื่นใจน่าชื่นใจนะครับ ก็อยากจะ เสนอ ในนี้เสนอแนะก่อนนะก่อนที่จะชมเอาชมก่อนดีไหม ที่เราลองระดมว่าที่ยอดเยี่ยมจริงๆวันนี้ที่เราเห็นลองเปรียบเทียบกันเนี่ย มีตัวหนึ่งคือไตรสรณคมเนี่ยที่เราได้เห็นนักเรียนได้พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ถามความหมายท่านพระอาจารย์บอกว่าการเข้าถึงไตรสรณคมนะครับถือว่าตรงนี้ยอดเยี่ยมปรบมือให้ครับตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยนะครับ การแสดงของอนุบาลยอดเยี่ยมนะครับรวมทั้งตะกี้นี้ด้วยเลือกเนื้อเพลงที่มีความหมายปรบมือให้ชุดสีเหลือง ไม่ไม่มาแสดงความยินดีใช่ไหมเนี่ยจะกลับบ้านแล้วได้นะ อนุบาลนี้ได้รับคำชมเชยว่า สวด สวด สวดคาถาชินบัญชรหรืออะไรนะชัดเจนนะคาถาชินบัญชรซึ่งผมใช้เวลาเดือนกว่ากว่าผมจะจำได้ชยาสนากตาพุทธาเพจวาเอาทีละสามบรรทัดนะลูกแล้วพวกนี้เอาอีกสามบรรทัดต่อยอดไปเรื่อยกว่าจะจำได้ ตอนหลังๆใช้ใช้ครูเทปช่วยนะ นะอนุบาลนี่สามารถสวดได้และเสียงน่ารัก ท่านผู้อำนวยการถ่ายก็ตอนท่องให้เป็นคลิปสวด คาถาชินบัญชรนะเขาเรียกคาถาชินบัญชรเสียงเด็กนะเอาไปขึ้น YouTube ให้ชาวบ้านเขาดูกันนะครับปรบมือให้อนุบาลนะครับอันนี้ได้รับความชมเชยนะครับ การอาราธนาศีลนั่งสมาธิมีระเบียบดีเยี่ยมครับ นะครับ ในด้านผลผลิตนะครับนักเรียนนะครับมีคุณภาพเป็นที่พอใจของคณะกรรมการให้ระดับยอดเยี่ยมครับผม โอ้มีแต่ยอดเยี่ยมเลยไม่มียอดแย่เลยจะทำไงดี นะครับเอามาเอามาเดี๋ยว สิ่งที่เราอยากจะเสริมพวกเราตอนนี้ในเรื่องความกล้าของการพูดการแสดงออกของพวกเรานักเรียนนะครับอยากให้ มันอยากให้แก่นกว่านี้กล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าตอบกล้าคิด หลายๆคำถามที่พวกเราว่าทำไมเพราะอะไรทำไมเพราะอะไรทำไมต้องคิดอย่างนี้ทำไมต้องคิดอย่างนี้เนี่ยเพื่อให้เรารู้จัก thinking different และคิดต่อยอดให้ได้ ภาษาอาเซียน จำเป็นอย่างยิ่ง นะครับ Good afternoon. I am very glad to speak you now. I hope that you are the good student, good teacher ใช่ไหม good administrator ฟังรู้เรื่องสักคำไหมเนี่ย สบายดี ดอกลั่นทมเป็นดอกไม้ประจำชาติไหนเอ่ย เออเก่งมากดอกประดู่ชาติไหน ต้มยำกุ้งเป็นอาหารประจำชาติ เออแล้วต้มยำไก่ล่ะ แล้วห่อหมกของประเทศไหน เออได้นะแล้วดอกบัวโลตุสล่ะ เวียดนามโลตุสแปลว่า โลตุสโลตัสรู้จักไหม เนี่ยห้างโลตุสโลตัสมันอยู่ตรงเนี้ยห้างท่ายางเนี่ย นักเรียนรู้ไหมว่าคำแปลมันคืออะไร ดอกบัวเพราะฉะนั้นห้างนี้เป็นของ เวียดนาม เอาละสิชักเริ่มคิดวนแล้ว <laughs> ก็เพราะดอกบัวเป็นดอกไม้ประจำชาติของอะไร เวียดนามนะอันนี้ครู พยายามถามให้พวกเราได้คิดนะครับอืม ตัวหนึ่งที่เราอยากจะเพิ่มเติมนะฮะการสวดทำนอง สรพัญญะ เคยได้ยินไหม ทรงใดเสา ศาสดา องค์พระปฏิบัติมา แด่องค์สมเด็จพระควันตอนครูเรียนประถมอย่างพวกเธอเนี่ยยืนเข้าแถวท่องทุกวันศุกร์เลยเรียกสวดมนต์สุดสัปดาห์เราได้ท่องกันไหม ท่องนะโอ้โหปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะอืมเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดนะครับ อีกอย่างนึงก็เรื่อง ไอ ซี ที นะครับเรื่อง ไอ ซี ที เซิร์ฟเวอร์